ช่วงของเด็ดกทมสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
เป็นไง
อ่ามาถึงที่แล้ว
ถึงที่เลยนะ
หอมด้วย
เจ้าดังสวัสดีก่อน
อ่าสวัสดีครับสวัสดีคัรับคุณ
สวัสดีคร บ
สวัสดีค่ะ
แม่ครับ
นี่เป็นไง
สวัสดี
คุณแม่ทำเองนะยืนหน้าเตา
นี่คุณแม่ทำเอง
ทำเองทุกวันเลยป่ะครับ
ไม่
เอาวันนี้ออกทีวีนะนะอ๋อ
มีมี วันนี้มีเด็ก
นี่ไม่ใช่คุณแม่ของควบคุมแต่จริงแล้วเป็นรุ่นลูกแล้วตอนนี้
อ๋อ อันนี้เป็น generation ที่สามยืนอยู่ข้างใน
ขนมของคุณแม่เนี่ยขายมากี่ปีแล้ว
ถ้าคุณย่าเหรอสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้โห
โอ้ย
ขนมเบื้องเลยนะ
จ้ะ
แล้วขนมเบื้องของคุณแม่เนี่ยมีกี่อย่างมีกี่ไส้
มีกี่ไส้มีกี่แบบมียังไงบ้างคุณ
ตั้งแต่โบราณมาเลยเนี่ย
ก็มีหวานกับเค็มจ้ะ
แม่ อ่ามีหวานและเค็มสองอย่าง
อืมหวานกับเค็มก็
จ้ะ
อ่า
คืออนุรักษ์เป็นสูตรนี้มาตั้งแต่เดิมเลย
สูตรของคุณย่าเลยจ้ะ
อ่า
ใช้มะพร้าว
มะพร้าว
ใช้อ่าเขาเรียกอะไรหน้าเค็มก็ใช้กุ้งกุ้งแห้ง
ใส่กุ้งมะพร้าว
อ่า อ่า
อืม
เครื่อง เทศ
เครื่องเทศนิดๆ
เครื่องเทศ
ใส่หอมแดงหอม
หน่อยๆ หอมแดงต้นหอมโรย
กระเทียม อ่า
อืม
อืม
ไม่ใหญ่ด้วยนะที่อื่นเขาใหญ่นะอันนี้พอคำ
อย่างไส้หวานของคุณแม่เนี่ยมีอะไรบ้างในไส้น่ะ
ก็มีไข่มีมะพร้าวน้ำตาล
ไข่มะพร้าวน้ำตาลแป้ง
จ้ะ
แล้วมัน
วันนี้ใส่ไข่ด้วยครับ
ใส่ไข่จ้ะ
แล้วมันจะอร่อยยัง
เพิ่ง
ไข่แดง
ไงนะหมู
ไม่ไม่ผมเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้ว่าใส่ไข่ด้วย
แป้งแป้งเขาเรียกอะไร
แป้งนี่เหรอฮะนี่เหรอ
อ่า
แล้วก็ใส่ไข่เหมือนกันไหมแม่
ก็มีถั่วมีข้าว
อ๋อมีถั่วมีข้าวก็คือตามสูตรของแม่ไป
จ้ะ
คือง่ายเอาไปโม่
จ้ะสูตรของแม่
อืม
เอาไปโม่บดให้เข้ากัน
ขายว่ากล่องละร้อยยี่สิบบาทหนึ่งกล่องมีสิบชิ้น
สิบชิ้นชิ้นละ
สิบชิ้น
อ่า
ชิ้นละสิบสองบาทอ่ะที่สำคัญอ่ะเห็นเห็นนี่เนี่ยมีคนละครึ่ง
สิบสองบาท อ่า
อ่า
ของดีจากรัฐบาลไทยแต่เราบอกเลยเนี่ย
ใช่ รัฐบาลครึ่งหนึ่ง
อ่า
เราครึ่งหนึ่ง
เราครึ่งหนึ่ง
ไม่มีปัญหาส่งเสริมเศรษฐกิจ
อ่ะ
และกล่องละร้อยยี่สิบก็แค่หกสิบบาท
หกสิบบาท แล้วเราลองชิมซะหน่อย
ก็ให้ทานได้เลยค่ะ
อ่ะมาเลย
ต้องทานเค็มเค็มก่อน
เข็มก่อน
ทานเค็มก่อนลูกหมู
จ้ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้ย
โธ่ประจำประจำเลยขาประจำโธ่กี่ร้านกี่ร้านก็เป็นอย่างนี้
ประจำ
เป็นไงเดี๋ยวให้ลูกหมูชิมก่อน
หอมเนี่ยหอมนี่นะ
ก็มันมีพริกไทยมี
มีพริกไทยแล้วที่กลิ่นออกมา
หอมแดง รากผักชี
ทุกอย่างมีครบเลย
เครื่องเทศนี่
ต้องใส่หวานต่อ
อันนี้อันนี้อะไรบ้างฮะอันนี้มี
ฮะ มีลูกพลับจ้ะนั่นน่ะลูกพลับฝอยทอง
ลูกพับด้วยใส่ลูกพับด้วยฝอยทองลูกพับแล้ว
ฝอยทอง
จ้ะ
ตัวไส้นี่ก็เป็น
มะพร้าวไข่
ไส้มะพร้าวไข่น้ำตาล
อืม
เป็นไงล่ะ
ลองชิมดูเดี๋ยวรู้
แล้วเรากินเข้าไปนะแล้วมันจะแบบว่า มันจะขับมาเลยว่าเฮ้ยหวานคือหวานเลยนะหมูเป็นไง
มันตัดกันโดย
อ่า
เชิงเลย
คือตัดกันเลยพี่หมูชิมเดี๋ยวให้คุณแม่ฝากร้านเลยดีกว่า
อ่าคุณแม่ฝากร้านนะครับ
สี่แยกบางพูเลยมาหน่อยนึง
ครับผม
ก็อยู่ตรงป้ายรถเมล์พอดี
ปิดกี่โมงถึงกี่โมงเปิดกี่โมง
เปิดแปดโมงถึงทุ่มหนึ่ง
เปิดแปดโมงถึงหนึ่งทุ่มมีวันหยุดไหมครับ
อ่า ไม่มีค่ะมารับ
ขายทุกวันนะครับท่านผู้ชมครับ
มาขายทุกวันเลยค่ะ
อันนี้
งานนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ กับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะครับ ที่พาขับรถมาชิมขนมเบื้องอร่อยๆย่าน
บาง
ถนน
บางลำพู
ลำพู
บางลำพูถนนพระอาทิตย์และพระสุเมรุ กับอีซูซุดีแม็กพานุภาพพลิกโลก
พานุภาพพลิกโลก